สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมที่ครูยุ้ยได้ ให้ไว้กับนักเรียนนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยลากทิ้งก่อนเนาะ เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับหน้าจอแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ขออภัยค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะเราจะดูกันนะคะว่าจะสั่งให้ผึ้งเนี่ยเดินไปเก็บน้ำหวานของ ในดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยอย่างไรนะคะ1ช่องนะคะก็คือคำสั่งไปข้างหน้า1ช่องคำสั่งไปข้างหน้านั่นเอง เราจะพาผึ้งไปเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้ เราจะต้องเดิน ไปจาก ช่องที่ผึ้งอยู่ไปที่ดอกไม้ดอกแรกก็คือกี่ช่องคะ2ช่องใช่ไหมคะช่องที่1ช่องที่2ไปข้างหน้าเมื่อถึงดอกไม้แล้ว เป็นยังไงคะเก็บน้ำหวานค่ะดอกไม้นี้มีเลข1อยู่หมายความว่าเราเก็บน้ำหวานจากดอกไม้นี้ได้แค่1ครั้ง นะคะจากนั้นเราก็เดินไปอีก2ช่อง แล้วเราก็เก็บน้ำหวานนักเรียนสามารถนะคะเขียนคำสั่งตามที่ครูยุ้ยให้ไว้ในตัวอย่างได้เลยนะคะก็คือไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานถูกต้องหรือเปล่า ลองมาสั่งให้โปรแกรมทำงานดูนะคะ นั่นก็คือเริ่มกดเริ่มได้เลยค่ะ เป็นไงคะถูกต้อง เดี๋ยวเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะให้นักเรียนดูทีละขั้นนะ ไปข้างหน้าคำสั่งแรก ไปข้างหน้าคำสั่งที่2เก็บน้ำหวานคำสั่งที่3ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน นี่คือ นะคะด่านแรกให้นักเรียนลองเล่นด่านแรกให้เสร็จก่อนจากนั้นนะคะเราก็กดไปต่อได้เลยค่ะ โอเคนะคะเราสามารถกดไปต่อได้เลยโอเคครูยุ้ยลากทิ้งก่อนเนาะ อันเมื่อกี้ครูยุ้ยลองเล่นไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะพาผึ้งตัวนี้ไปเก็บน้ำหวานเช่นเดียวกัน นักเรียนสังเกตไหมมีช่องเท่ากับเมื่อกี้เลยไหมคะ มีเท่ากันเป๊ะเลยนะคะมีเท่ากันเป๊ะเลย เราลองดูซิ ให้ผึ้งเดินไปข้างหน้า2ช่องใช่ไหมคะ เดินไปข้างหน้า2ช่องผึ้งจะอยู่ที่อะไรคะอยู่ที่ดอกไม้ใช่ไหมคะ ผึ้งก็จะอยู่ที่ดอกไม้นั่นเองต่อไปเมื่อถึงผึ้งถึงดอกไม้แล้วดอกไม้นี้สามารถเก็บน้ำหวานได้กี่ครั้งคะมีเลข1อยู่เก็บน้ำหวานได้1ครั้ง ตอนนี้ผึ้งอยู่ตรงนี้แล้วนะ ต่อไปเราจะเดินไปอีก2ก้าวก็คือไปข้างหน้า ไปข้างหน้าแล้วก็เมื่อถึงดอกไม้ดอกสุดท้ายเป็นยังไงคะ มีอยู่เลข1อยู่หมายความว่าเก็บน้ำหวานได้1ครั้งใช่ไหมคะทีนี้ลองเล่นดู อุ้ยถูกด้วย เดี๋ยวลองอีกสักครั้งนะคะ ถูกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวครูยุ้ยจะเล่นให้ดูทีละขั้นตอนนะคะ ไปข้างหน้า1 ก้าวเนาะ ไปข้างหน้าอีกก้าวที่2เก็บน้ำหวานนะคะ เดินไปข้างหน้าอีก1ก้าวไปข้างหน้าอีก1ก้าว แล้วก็ เก็บน้ำหวาน โอเค จบนะคะ จบแล้วครูยุ้ยให้เล่นแค่นี้นะคะ นักเรียนอยากจะเล่นต่อ นักเรียนก็สามารถเล่นได้ นะคะโอเค ถ้าใครอยากจะเล่นต่อนักเรียนก็ลองดูได้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้ นะคะ มีแค่นี้เนาะ โอเคครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมโทรหาครูยุ้ยได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ